ก็มาได้3ครั้งเองครับก็อาการปวดเนี่ยก็หายไปเกิน 50% ผมชื่อมงคลสิทธิเดชพรนะครับอายุ 44 ปี ก็ตอนนี้ทำงานเป็นช่วยภรรยาดูแลคลินิกทันตกรรม PSDC ที่ปิ่นเกล้าครับการตอนนั้นก็คือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับช่วง L L4 L5 นะครับก็มีอาการปวดตั้งแต่เอวนะครับด้านซ้าย จนถึงปลายเท้าเลยครับชาแล้วก็ปวดมากๆลุกขึ้นยืนไม่ได้นะครับ นั่งไม่ได้นะครับ เดินก็ปวดมากนะครับ ต้องนอนอยู่เฉยๆครับพอมีอาการก็รีบไปหาหมอครับคุณหมอก็ให้เอ็กซเรย์แล้วก็ MRI ดูก็พบสาเหตุว่าหมอนรองกระดูกเนี่ยเคลื่อนมาทับเส้นประสาทนี่แหละครับ ก็ตอนนั้นคุณหมอก็นัดผ่าในอีก2อาทิตย์ข้างหน้านะครับก็มาได้3ครั้งเองครับก็อาการปวดเนี่ยก็หายไปเกิน 50% ก็สามารถลุกเดิน ยืนได้ คือทำได้นะครับแต่ก็ยังปวดอยู่ก็รักษาต่อเนื่อง มาอีกเรื่อยๆนะครับก็2อาทิตย์นะครับก็กิจกรรมก็เริ่มทำได้มากขึ้น อาการปวดหายไปนะครับแต่ก็ เป็นยังมีอาการนิดหน่อยเรื่องชาครับก็เลยจะต้องรักษาต่อเนื่องไปอีกตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณเดือนหนึ่งนะครับก็จะหายไปแล้วครับก็หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องการฟื้นฟูกล้ามเนื้อ ก็ต่อมาอีกเดือนหนึ่งนะครับ ก็จากนั้นหลังจากรักษาไปก็ ไม่มีอาการกลับมาอีกเลยนะครับเพราะน้องๆเขาก็แนะนำว่าให้กลับไปออกกำลังกายมีอาการยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่บ้านนะครับก็เรื่องพวกนี้นี่ช่วยได้มากเลยก็ยังไม่เคยมีอาการชา กลับมาอีกเลย จากที่มีอาการนะครับจนถึงตอนนี้ก็6ปีแล้วครับ ก็กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็ กลับมาออกกำลังกายกลับมาทำงาน สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้นะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องมีคนช่วยและเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองอย่างแรกถ้าเกิดเราสงสัยว่าเรามีอาการป่วยขึ้นมานะครับ ให้ไปหาคุณหมอหรือผู้เชี่ยวชาญนะครับนักกายภาพหรือคุณหมอเนี่ยจะเป็นคนช่วยเรา ชี้สาเหตุชี้อาการที่ถูกต้องที่สุดนะครับหลังจากนั้นเราค่อยมาพิจารณาทางเลือกการรักษาอีกทีหนึ่งเพราะว่า ไม่ว่าจะการผ่าตัดการทำกายภาพเนี่ยก็จะดูภายใต้การดูแลของ คนที่เขา เรียนมาทางนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้นะครับ การผ่าตัดสำหรับผมเนี่ยการผ่าตัดก็อยากให้เป็น option เป็นทางเลือกสุดท้ายนะครับเพราะว่า หลังจากผ่าไปแล้วเนี่ยมันจะแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนั้นการทำกายภาพก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ผมว่าเป็นตัวเลือกที่ดี การดูแลตัวเองก็ไม่ยากครับอยู่บ้านเราก็หมั่นเคลื่อนไหวร่างกายมีการยืดเหยียดร่างกายนะครับเป็นประจำ ก็จะดีเพราะพวกนี้ใช้เวลาไม่นานครับ 10-15 นาทีก่อนนอนหรือ ช่วงเวลาว่างในแต่ละวัน ก็ไม่ยากถ้ามีเวลามากขึ้นก็ควรจะออกกำลังกายนะครับว่ายน้ำวิ่งปั่นจักรยานก็มีส่วนช่วยทำให้เรา มีกล้ามเนื้อมีร่างกายที่แข็งแรงนะครับก็จะช่วย ให้ร่างกายเราเนี่ยพร้อมที่จะทำดำเนินชีวิตที่อาจจะ มี มากได้ทำอะไรได้มากขึ้นไปอีก